วัดเลยนะครับ มาแล้วครับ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  มาแล้วครับมีตัวจริงครับ ครับก็สวัสดี พี่ๆน้าๆทุกท่านอีกครั้งนะครับวันนี้ก็ออกมายามเช้าเลยครับมาตกปลาช่อนครับ ก็มาตกหมายคลองธรรมชาติใกล้ๆบ้านนี่แหละครับเป็นคลอง นะครับคลองใหญ่ ใกล้บ้านนี่แหละครับ ก็เดี๋ยวมาชมกันครับว่าจะมีตัวหรือเปล่านะครับแต่ตอนนี้รู้สึกว่า ฝนจะไล่มานะครับ ออกมาเช้าเมื่อกี้ออกมาก็ยังโล่งๆอยู่แต่ว่าตอนนี้เหมือนจะมีฝน ลมฝนไล่มาแล้ว ไม่รู้จะรอดฝนหรือเปล่านะครับเดี๋ยวไปชมกันเลยครับ กัดแล้วครับ กัดแล้ววิ่งครับสายวิ่งแล้วครับ ไปครับสายวิ่งเข้าไปในแล้วครับ โอ้ขาดครับพี่น้อง โอ้มันพันเสา โอ้ผมไม่ทันไม่ทันได้ดูครับมันพันเสาครับ มันไปพาดเสาอยู่ครับโอ้โห สายพี่อีขาดเลยฮะโอ้โหลืมดู เสียดายครับทำไมครับ ต้องปูสายหน้าใหม่ โอ้เสียดายครับเสียดาย ไปครับนะนะเริ่มกันใหม่ครับ แม่เมื่อกี้เสียดาย มันลากไปใต้ใต้ทางเดินครับแล้วทีนี้มันผมมองไม่เห็นว่ามันสายมันพาดเสาอยู่นะครับ แล้วสายพีผมมันเล็กด้วยสายพี อี หนึ่ง ต่อให้ใหญ่กว่านี้ก็คงขาดแล้วครับวัดแรงขนาดนั้น ตอนนี้ฝนก็มาอีกฝนตกอีก มาดูว่าจะรอดไหมคลิปนี้ ครับชมกันต่อครับ ที่เดิมเลยครับ แหมเสียดาย เหยื่อก็เป็นเหยื่อชงนะครับที่ผมใช้ ถูกๆหน่อย แต่ว่ามันก็กัดดีนะปลามันก็ไซส์เหยื่อมันไซส์เล็กไงแล้วมันเหมาะสำหรับปลาเล็กไง ไซส์ไซส์นี้น่าจะประมาณ หกจุดห้า เซน ก็กำลังดีสำหรับเบ็ดเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งหนึ่งโอประมาณนี้ครับผมใช้เบ็ดหนึ่งโอ เห็นปลาช่อนครับอยู่ข้าง ข้างตลิ่งนะ ลองตีแบบมันจะกัดปะนะ ไม่รู้ไอ้ตัวเมื่อกี้ที่ขาดด้วยนะมันลากสายไปด้วย เพราะว่ามันมันขาดทั้งสาย พี อี เลยทั้งสายช็อคหน้าอะไรหมดเลย น่าจะเห็นผมครับไปแล้ว เจอแอ่งครับมันมีตัวเปล่า มีเวิร์งอยู่ไม่รู้ว่ามีใครมาลื้อผักออกมีเวิร์งอยู่ ลองตีดูมันจะกินไหม กัดครับกัดครับกัดครับกัดแล้วครับกัดแล้วหัวลากเขาตายยากครับ มันอยู่นะ หัวลากของไม้เลยนะวัดเลยนะ ไม่ใช่ครับมาแล้ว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 ครับ มาแล้วครับนี่ตัวจริงครับ โอ้โหไซส์นี้เกือบโลครับผม นี่ฮะ แต่หัวใหญ่ไปนิดนึงนะฮะ แต่ก็เกือบโลแล้วครับ แล้วเนี่ย โอเคครับโอ้โหวัดทะลุเหงือกครับ เบ็ดเบอร์หนึ่งโอนะครับเอาอยู่ครับ โอเคครับผม เดี๋ยวปลดปลาครับ เข้าเหงือกบนนะฮะ ไซส์โอเคนะฮะ ไซส์ประมาณนี้นะฮะ น่าจะ หกเจ็ดขีดแล้วครับแต่ว่าหัวโตไปนิดนึงก็พอได้อยู่ครับ เป็นหนึ่งโอครับ เหยื่อกระเด็นหลุดไปแล้วมันสะบัด ผมว่าแล้วมันน่าจะมีตัว โอเคครับผมหนึ่งแต้มครับผม โอ้โหปักแน่นเลย ภาพ อาจจะได้ภาพที่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับเพราะว่าผมใช้กล้องมือถือถ่ายนะฮะ ครั้งที่แล้วก็มาถ่ายครั้งหนึ่งใช้มือถือถ่ายนี่แหละครับ แต่วันนั้นแดดแรงผมถ่ายได้แป๊บเดียวมือถือดับ ก็เลยไม่ได้คลิปให้ดูแล้ววันนั้นได้ปลาด้วยครับปลากัดดีด้วย ก็ น่าจะได้ คือวันนั้นเอาเอาเอาที่แขวนแบบที่เป็น ติดกล้องแบบแขวนคอมาครับ แล้ว จังหวะที่กล้องมันดับอ่ะผมก็มองไม่เห็นไง แต่อันนี้ผมซื้อ ที่ติดกล้องมาแบบเป็นแบบที่คาดอกมาแล้วมันมันสามารถพลิกดู หน้ากล้องได้ ผมก็จะรู้ว่ามันดับไม่ดับ แต่วันนี้เราจะถ่ายได้ยาวๆครับเพราะว่าไม่มีแดด วันนั้นมาแดดแรงถ่ายได้ประมาณสิบห้านาทีเครื่องดับโอ้โหไม่ได้คลิปเลย เซ็งเลย กัดแล้วครับกัดแล้วครับ กัดแล้วครับ อ้าว คาย คายเฉย ตกใจวิ่งชนเหยื่อหรือเปล่า ค่อนข้างไกลนะประมาณยี่สิบเมตรได้ และเหยื่อเบาด้วย หายไปแล้วตัวเมื่อกี้กัดทีเดียวเอง หนีไปเลย อืมจิบตรงนี้ข้างหน้านี่ กัดครับกัดกัดกัด กัดลากเข้าไปแล้วลากเข้าไปแล้ว อยู่ไหมนะอยู่ไหมนะ น่าจะยังอยู่นะ วัดเลยนะฮะวัดเลยนะฮะโอ้โหพันยาครับ โอ้โหหลุดไปครับ มันไกลจัดครับ เข้าพันกอหญ้าได้มาแต่หญ้า โอ้โหเสียดาย คันมันปลายมันค่อนข้างอ่อนนะนะแล้วมันอยู่ไกลจัดอ่ะยี่สิบกว่าเมตรอ่ะ มันลากเข้าไปในกอหญ้าเรื่องเรื่องมันก็เลย เอาตัวยากหน่อย ดูได้ยังอยู่ไหม พลาดไปสองตัวแล้วนะ ได้มาหนึ่งหลุดไปสอง นี่ฮะตรงท้ายมอไซค์นะเมื่อกี้เห็นมีกัดลูกตาอยู่ ลองตีไปดูจะอยู่ไหม ซุ้มนี้น่าจะมีนะ เคยได้อยู่เหมือนกันนะตอนน้ำแห้งๆแต่ว่าน้ำเยอะไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่า แต่ละหมายนี่โอ้โหไกลๆทั้งนั้นเลย ตีไม่ค่อยจะถึง ตีถึงมันก็ไม่ตรงจุด คลองมันค่อนข้างใหญ่ครับ พอน้ำเยอะหมายมันก็ยิ่งกว้างขึ้นอีก ตีขึ้นตะลิ่งไว้ก่อน ไม่ถึงอีก กัดแล้วกัดแล้วครับกัดแล้วครับ กัดแล้วคายนะฮะตัวเล็กครับ น่าจะเป็นไอช่อนป๊อปครับ กัดสองทีแล้วคาย เจอหมายเด็ดครับ หมายนี้ผมว่าเด็ดแน่นอน ถ้ามีตัวนี้ไม่น่าพลาด ลองดูครับ นั่นมีตัวด้วยวิ่งไปแล้ว
Nope.
น้ำน้อยๆอย่างนี้ถ้ามีตัวนี้ไม่น่ารอด นั่นกัดแล้ว วิ่งไปไหนแล้ว วิ่งไปไหนไม่รู้ โอ้โห เย็ดเท่ พันเสาครับผม เอาตัวเบ็ดขาด เอาเหยื่อไปกิน มันพันเสาครับ
Nope.
นะครับมันพันเสาไม้เหมือนกันนะครับ ถ้าผมดึงมัน ขาดที่ตัวเบ็ดเลยครับ โอ้ มีตัวจริงๆด้วย หมายธรรมชาติก็อย่างเงี้ยครับทำใจนะครับ โอกาสที่ได้ตัวก็ ห้าสิบห้าสิบแล้วครับ ถ้าโชคดีก็ได้ ลองดูใต้ต้นไม้ใต้พุ่มนี้นะฮะ ถ้าตีเข้าไปได้ก็มีโอกาสนะฮะ แต่ก็ค่อนข้างยากครับเพราะว่าไกลมาก ยี่สิบเมตร กัดกัดแล้วครับ แต่น่าจะเป็นตัวเล็กนะเราวิ่งเขากอไปแล้ว วิ่งย้อนน้ำครับ วัดครับผม หลุด หลุดครับ ตัวไม่ค่อยใหญ่ครับ โอ้โห ได้ลุ้นหลายทีแล้วนะฮะ ครับก็โอเคนะครับสำหรับหมายนี้ กับเช้านี้ ก็ได้ปลาช่อนสายใหญ่มาหนึ่งตัว แล้วก็หลุดไป สองตัวสามตัว แล้วก็กัดอีกปลาปลาย ก็ถือว่าโอเคนะครับกัดดีอยู่ครับ แต่ว่าที่หลุดไปก็คือว่ามันมันไปมุด เสา สองตัวมุดเสาขาดไปสองตัว ก็ทริปนี้ก็ จบไปเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ฝากพี่ๆน้าๆกด subscribe กดไลค์ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้กันนะครับโอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ